เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้น่าตกใจนะครับเราไปกันที่สุรินทร์หน่อยครับตำรวจของสุรินทร์นะครับได้มีการรวบนะครับ2เยาวชนวัยเนี่ย14 ปีนะครับได้มีการก่อเหตุครับขโมยรถจักรยานยนต์นะครับกลางเมืองช้างเลยทีเดียวส่วนผู้หญิงนะครับสองสาวเนี่ยสองคนเนี่ยนะครับยังให้การปรากฏในภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่มีการช่วยเหลือมีการยันรถนะครับให้กับผู้ก่อเหตุเนี่ยทำการหลบหนีนั้นนะครับอยู่ในระหว่างการสืบสวนนะครับส่วนนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับกับการโจรกรรมในครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการสืบสวนต่อไปเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้รับร้องเรียนนะครับจากผู้เสียหายว่าถูกคนร้ายเนี่ยมาขโมยรถจักรยานยนต์นะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 19:10 น.ของวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาภายในซอยศรีเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นในเขตของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับโดยผู้เสียหายเนี่ยได้มีการไปไล่ตรวจเช็คนะครับกล้องวงจรปิดภายในซอยและก็ในบริเวณใกล้เคียงก็พบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่น2คนชายและหญิงนะครับอายุประมาณสัก 15-20 ปีจึงได้นำหลักฐานเนี่ยเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสุรินทร์นะครับต่อมาครับผู้สื่อข่าวของเราก็รีบรุดลงไปในพื้นที่ในบริเวณจุดเกิดเหตุก็ได้พบกับนางสาวสุพินดานะครับอายุ27 ปีเจ้าของรถครับได้ให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วตนเองเนี่ยจะจอดรถไว้ที่โรงจอดรถนะครับของที่ทำงานนั่นเองแต่เนื่องจากนะครับตนเองเนี่ยต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะครับประกอบกับเวลานั้นนะมันใกล้ๆที่จะเลิกงานแล้วตนเองจึงนำรถจักรยานยนต์เนี่ยมาจอดไว้ตรงนี้พอช่วงเวลาประมาณสัก 19:30 น.เป็นเวลาที่ตนเองเนี่ยเลิกงานก็เลยออกมาดูรถนะครับแต่ว่าไม่พบพบแต่หมวกกันน็อกที่วางทิ้งไว้นะครับหลังจากนั้นตนเองก็มั่นใจเลยว่ารถของเธอเนี่ยถูกขโมยไปแล้วนะครับจึงได้มีการไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดในบริเวณโดยรอบแล้วก็พบใบหน้านะครับแล้วก็รูปพรรณของคนร้ายได้อย่างชัดเจนว่าเป็นวัยรุ่น2คนเป็นชายและก็หญิงนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับโดยกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพคนร้ายขณะที่เดินจากตลาดไนท์บาซาร์นะครับแล้วก็เข้ามาในซอยศรีเชียงใหม่นะครับแล้วก็มาก่อเหตุซึ่งเธอก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะสุ่มนะครับแล้วก็ดูนะครับแล้วก็คิดว่าจะขโมยนะครับมาอาจจะแบบว่าเลาะมาเลยเลาะตามซอยเข้ามาดูรถสังเกตรถว่ารถคันไหนน่าจะขโมยหรือว่าคันไหนราคาดีนั่นเองระหว่างทางนะครับก็ยังมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยสามารถจับพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ไว้ได้จนกระทั่งคนร้ายรายนี้นะครับเดินมาเจอรถของเธอซึ่งไม่ได้ล็อกคอไว้นะครับและเนื่องจากแม่ ไม่ได้เสียบกุญแจไว้ด้วยนะครับก็คนร้ายเนี่ยก็เข็นรถนะครับแล้วก็ออกไปเลยทางด้านนางสาวสุพินดาครับยังได้เล่าต่อมาอย่างนี้ครับว่านะครับ นะหลังจากที่รถเธอหายแล้วนะครับก็ได้พยายามเดินหาเบาะแสโดยรอบนะครับซึ่งได้ข้อมูลไว้อย่างนี้ครับว่ามีคนนะครับพบเห็นทะเบียนรถของเธอเนี่ยถูกทิ้งไว้ที่หน้าร้านเย็บผ้านะครับซึ่งห่างออกไปเนี่ยประมาณสัก 300-400 เมตรสอบถามคนในละแวกนั้นนะครับว่ามีใครเนี่ยคุ้นหน้านะครับหรือไม่นะครับแหมซึ่งคนร้ายทั้งสองคนนี้เองนะครับล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาชุดสืบนะครับของสภ.เมืองสุรินทร์ครับสามารถนะครับจะสืบทราบนะครับแล้วก็ตามจับกุมนะครับสองคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ได้นะครับซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยยังเป็นเยาวชนนะครับอายุเนี่ย14 ปีทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะประสานกับผู้เสียหายให้มารับรถคืนแล้วก็จะเตรียมตั้งข้อกล่าวหานะครับเพื่อดำเนินคดีนะครับต่อผู้ก่อเหตุทั้งสองต่อไปนะครับส่วนผู้หญิง2คนนะครับที่ปรากฏนะครับในหลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วยกันเนี่ยยันรถนะครับให้กับผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปก็อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับซึ่งอาจจะร่วมโจรกรรมหรือไม่นั้นนะครับก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนด้วยครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ถ้าไม่ได้ออกไปไหนรถก็จะอยู่ที่โรงรถแต่ว่าวันนั้นหนูมาจากข้างนอกก็เลยเอาจอดไว้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็เลิกงานก็เลยไว้ตรงนี้ค่ะ
อือฮึ อืม เป็นช่วงเวลายังทำงานอยู่
ใช่ค่ะหนูเลิกทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ใช่ยังไม่เลิกงาน
ช่วงก่อเหตุประมาณกี่โมงอะครับ
ประมาณ ทุ่มเศษๆทุ่ม5 นาที10 นาทีค่ะ พอออกมาทุ่มครึ่งคือเหลือแค่หมวกกันน็อกอยู่บนเก้าอี้
อืม อืม คือเราได้ไปตรวจสอบหรือเช็คกล้องวงจรปิดที่ไหนอะไรยังไงละแวกใกล้เคียงเนี่ย
มีไปที่ร้านทองค่ะร้านทองก้องฟ้า แล้วก็ วัดจีนค่ะแล้วก็บ้านที่อยู่ในซอยนี้แต่ว่าเขายังไม่ว่างดูให้เขานัดตอนบ่าย
อืม ครับแล้วกล้องที่เราได้มาเนี่ยเห็น คนร้ายที่มาก่อเหตุหรือว่ารูปพรรณสันฐานชัดเจนไหม
เห็นชัดเจนค่ะเห็นหน้าผู้ชายชัดเจน
ชัดเจนอืม อืมมากี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
สองคนคือเส้นทางที่เขาเดินมาเนี่ยมาจากทางไหน
มาจากตลาดไนท์ค่ะเข้าซอยศรีเชียงใหม่
ครับ อืม
จากเดินมา
คือเขาเดินเพื่อจงใจที่มาเอารถของเราโดยเฉพาะไหมหรือว่าระหว่างทางเขามีการ เสาะหารถที่จะใช้ก่อเหตุไหม
น่าจะ สุ่มเอาระหว่างทางค่ะแต่ว่าเอา
อืม
ไม่ได้เลยมาที่รถเราคือไม่ได้ล็อกคอล็อกยากจะไขยากเราก็เลยไม่ได้ล็อก
อืมกุญแจเราไม่ได้เสียบคาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เสียบค่ะก็เข็นไปเลย
อืม อ๋อเข็นออกไปเลยว่า
ใช่ค่ะ
ไปถามตรงไหนนะที่ว่าถูกเจอทะเบียนรถของเราถูกทิ้งไว้
เป็นหน้าวัดจีนค่ะมีทะเบียนรถทิ้งไว้กับร้านซ่อมร้านเย็บผ้า
ครับ
ค่ะหน้าวัดจีนแต่ว่าทะเบียนไม่อยู่แล้ว
อืม
เขาเก็บขยะคนเก็บขยะ